สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับในชุดสรุปเนาะในงวดล่าสุดนะครับเนาะเออนั่นแหละนะครับใครที่เป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงผมนะครับก็จะได้ในคู่เดียวเน้นๆให้เลยนะครับเจ็ดสามนะครับฟันสามตัวเดียวนะครับนั่นแหละใครที่เป็น เอฟ ซี เหนียวแน่นอ่านั่นแหละก็จะได้รับกันไปนะครับอ่ะโอเคนะครับยังไงก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับก็เหมือนสูตรที่ลงให้ได้ดูกันนะครับเนาะอ่ะมาสรุปโดยรวมเลยนะครับว่ามีสูตรไหนให้เลขไหนมาบ้างทั้งห้าสูตรนะครับเนาะอ่ะก็มาดูกันแล้วกันนะครับ สูตรนี้นะครับสูตร สูตรสองตัวนะครับเนาะอืมนะฮะก็ถือว่ายังมาในตัวเด่นอยู่เนาะนะครับยังมาสามนะซึ่งก็ถ้ามาเปรียบเทียบกันกับในสูตรที่มันเข้านะครับในงวดที่แล้วอ่ะมีแค่สูตรนี้นะที่เข้าไปนะครับ ถ้ามาเปรียบเทียบกันแล้วมันมันก็มันชนกันในตำแหน่งตรงนี้นะครับสี่ตัวเนี่ยมันมาชนกันในที่ในสามมันก็มาสามมันก็อาจจะเน้นสามในงวดล่าสุดนะครับชนกันในที่ในห้าแล้วก็เจ็ดนะครับเนี่ยแสดงว่าเน้นๆห้ากับเจ็ดหรือเปล่า นะครับ เจ็ดศูนย์เนี่ยเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เนี่ย อ่ะลองดูลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสูตรสองตัวนะครับ สูตรสองตัวก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับอ่าสูตรนี้ก็ลงงวดที่สามแล้วนะครับ งวดที่สองเนี่ยลงไปเนี่ยก็คือ ก่อไม้ตัวเด่นนะครับมามาสามอยู่เนาะนะ มาสามกับสี่นะในหลักหน่วยเป็นสูตรตรงๆนะครับเนาะเป็นสูตรตรงๆแต่หลักสิบนี่อ่าอีกแต้มเดียวเองนะหลักสิบนะครับเนาะสี่ สี่สี่ออกมาห้าสี่นะครับเนาะเกือบไปแล้วเกือบแล้วนะครับเนาะอ่าสูตรนี้นะครับก็ลองนำไปจับตรงๆดูนะครับล่าสุดก็ได้ตัวนี้นะครับถ้ามาดูเปรียบเทียบกันใน สูตรนี้นะครับอ่าเห็นเลขนี้นะครับไม่เจ็ดก็ห้าแล้วเจ็ดแต่เจ็ด เจ็ดมานี่ เจ็ดมาในหลักหน่วยหรือเปล่าในงวดนี้นะครับเนาะ เด่นห้าเด่นห้าอ่ะอ่ะอันนี้ก็มีห้าเนาะอันนี้ก็มาห้าเนาะห้าเนี่ยเออติดเด่นเด่นเจ็ดเด่นเด่นห้าหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะ นำไปจับเด้อใครชอบนะครับ ส่วนใน สูตรสามตัวในงวดนี้นะครับนี่แหละ ก็ งวดที่แล้วมันหลุดเนาะแต่มันสองตัวเด่นตรงเนี้ยมันก็ยังมาในตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้เก้ากับศูนย์เน้นเก้าเน้นศูนย์นะครับเนาะอืมมันจะมาไหมเนี่ยนะครับเนาะ เก้ากับศูนย์ถ้ามาในตำแหน่งตรงนี้ ไม่เก้าก็ศูนย์เนาะหรือก็สองนะครับเนาะอืม สองยังไงนะครับเนาะอ่าสองมาจากไหนนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับไม่รู้ว่าจะยังจำได้อยู่ไหมนะครับเพราะว่าสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับว่าล่าสุดให้หนึ่งมานะครับถ้าย้อนไปนะครับ ว่าไหนที่ให้หนึ่งไปเนี่ยมันมักไม่ค่อยจะมาหนึ่งนะครับมันมักจะออกเป็นสองนะครับเนาะเนี่ย หนึ่งเนี่ยมาสองเนี่ยมาสองเนี่ย สองกับสี่เนี่ยเอาไม่สองก็สี่นะครับ เนี่ยมาสองเนี่ยแต่ที่เด่นๆเลยก็คือสอง จะมาสองหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับในที่ในงวดนี้นะครับอ่าเพราะว่ามันก็ถ้าหนึ่งไม่มามันก็เป็นเลขใกล้เคียงนะครับลดแต้มมาว่าเป็นศูนย์เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสองนะครับนี่แหละอยู่ในใกล้ๆเคียงกันนี่แหละนะครับขอให้มาแล้วกันเพราะว่างวดที่แล้วศูนย์นี่ ไปออกข้างหน้านะครับเนาะไปออกหกตัวเนาะเสียดายนะครับเนาะ เลื่อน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 มาตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> เนาะแต่มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสี่งวดติดเลยนะครับที่เข้าเนาะ สองมีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมานะครับแต่สองช่วงนี้นี่เนาะอ่าก็มามามาบ่อยเหมือนกันนะครับเด่นสองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหายไปสองงวดแล้วเนาะสองนะครับ เนี่ยอันนี้หายไปสองงวดก็กลับคืนมาสองนะครับช่วงนี้สองก็ยาวๆนะครับเนี่ย ไม่เกินสองงวดเนาะเท่าที่ดูนะครับสองเนี่ย มาสอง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  ไม่มีสองไม่มีสองอ่ะแค่สองงวดนะครับไม่เกินสองงวดเนาะที่มันไม่มีสองแล้วก็มาสอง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 เนี่ยอันนี้ไม่มีสองไม่มีสองกลับมาสองเนี่ยไม่มีสองมาสองงวดแล้วก็ แสดงว่านะครับมันจะมีเด่นสองหรือเปล่านะครับเนาะอ่าก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะลองดูลองเบิ่งลองดูลองดูลองเบิ่งลองดูนะครับอ่านะครับ มันก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าผมไปดูเปรียบเทียบกันกับในตรงนี้ถ้าตำแหน่งตรงนี้เก้ากับศูนย์นะครับย้อนย้อนไปดูนะครับเก้ากับศูนย์ตำแหน่งเด่นสองตัวอ่าเนี่ย เนี่ยมันก็มีสองอยู่เหมือนกันนะครับ ย้อนไปอีก เนี่ยก็มีสองเหมือนกันอ่ะนะครับใครชอบก็ซื้อนำไปจับนะครับเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีเลขนี้เลยก็ได้นะครับเนาะอ่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือถ้าไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนนะครับก็ไปดูสรุปกันได้นะครับว่าจะได้ในที่ในเลขไหนกันเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับงวดที่แล้วก็ได้เฮได้ปังกันไปนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นแฟน เอฟ ซี ตัวยงนะผมให้ไปคู่เดียวเลยนะครับเจ็ดสามนะครับเจ็ดสามตรงๆเลยนะครับสามตัวเสียดายเนาะนะครับสามตัวเสียดายให้ไปห้าเนาะมันน่าจะเลื่อนสลับกันห้ากับสี่นะฮะเนาะเออนะครับเกือบจะสามตัวแตกแล้วนะครับเนาะอ่าเน้นๆให้ตัวเดียวนะครับนั่นแหละใครที่เป็นแฟน เอฟ ซี ตัวยงก็จะได้ไป นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวใครไม่สะดวกก็นะครับดูใน YouTube ก็ได้นะครับมาดูกันแล้วกันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับหรืออาจจะถ้าไม่ชอบในชุดสรุปก็ไปเอาในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับสูตรก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับทั้งสี่สูตรแล้วก็ห้าสูตรนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับงวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็อาจจะเข้าจะหลุดก็อ่ะลองดูแล้วกันนะครับใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะอ่ะเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับบางท่านก็ไม่ชอบเจ็ดสามก็ไม่ซื้อนะครับบางท่านก็ตัดออกนะครับเนาะอ่ะตามดวงเลยแล้วกันนะครับบางงวดผมให้ไปไม่ถูกสมาชิกก็นำไปจับกันไปถูกนะหลายๆท่านก็มีนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดติดตามกระดิ่งอยู่แล้วนะฮะในคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะมาดูแนวทางวันนี้กันเลยนะครับเนาะลาวพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนานะครับวันนี้ก็จะให้ไปในที่เน็ตแปดนะครับสองแล้วก็ห้าเนาะอ่าวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนโอ้แป๊บเดียวก็นะครับหวยไทยก็จะออกอีกแล้วตอนเนี้ย เพิ่งออกไปนะครับเนาะอ่ะนะครับจะแปดนะครับแปดจะห้าจะสองไหมนะครับจะเป็นเลขไหนที่จะมานะฮะก็ขอให้ถูกหวยกันอีกแล้วกันนะครับเนาะหรือชอบงวดที่แล้วให้ไปศูนย์นะครับเจ็ด สามเนาะอ่ะมาสามกับเจ็ดนะตัวเด็ดมาสองตัวงวดนี้ก็ขอให้มาสักตัวแล้วกันนะครับไม่มากไม่มายขอให้มาสักตัวหรือสามตัวไปเลยนะครับเนาะเออทั้งแปดทั้งสองทั้งห้านะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนในที่ในตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในที่ในแปด แปด หก นะครับแปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง แปด เก้านะครับแล้วก็แปด แปดนะนะครับรู้สึกว่าวันจันทร์นี่จะอ่าวันพระหรือเปล่าเนาะก็ไม่แน่นะครับเนาะอาจจะออกเลขเบิ้ลนะหรืออาจจะออกเลขเหมือนหวยไทยครั้งก่อนนะครับสิบ สิบห้าเนาะอืมก็ก็ได้นะครับเนาะอืมอ่ะอ่าไม่ใช่สิหวยไทยงวดก่อนออกตัวใดนะออกเก้าศูนย์เอออาจจะออกเก้าศูนย์นะครับก็ได้นะครับเนาะส่วนในที่ตัวเด่นอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นสอง หก สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง สองนะครับสอง สามแล้วก็จะเป็นในที่ในสอง แปดอืมรู้สึกว่ามันจะซ้ำกันนะเนี่ยแปด สอง สอง แปดอืมอ่ะสอง หก สอง เก้าอ่ะพี่กลับหัวนะครับนี่แหละสำหรับในเด่นสองนะครับหรือบางท่านชอบเด่นสองก็อาจจะจับไปแค่ในหกคู่นี้ก็ได้นะครับขอให้โชคดีกันนะฮะต่อไปก็จะเป็นในที่ในตัวกันเออนะฮะงวดที่แล้วเลขก็ออกตัวกันเนาะเจ็ด สาม สาม เจ็ดนะครับเนาะอ่ะงวดนี้ตัวกันให้ไปศูนย์แล้วกันนะครับอ่าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามอ่าศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์เด้อนะครับเนี่ยอาจจะออกศูนย์ ศูนย์ก็ได้นะครับเนาะเออแต่ที่แรกผมก็เอ่อที่แรกผมให้ไปเด่น นั่นเห็นไหมนะครับ อ๋อผม ผมให้ไป แปดสองห้าเนาะนะครับที่จริงผมตัดออกนะครับเนาะมันเป็นศูนย์มันต้องเป็นเด่นศูนย์นะครับเมื่อกี้เด่นห้าที่ผมให้ไปนี่ก็คือผมตัดออกนะครับหรือใครชอบก็นำไปจับแล้วกันนะครับก็คือให้ตัวเด่นไปก็คือในงวดนี้นะครับเอ่อเป็น เป็นแปดสองศูนย์เด้อนะครับไม่ใช่แปดสองห้านะครับผมลืมลบออกนะครับเนาะที่จริงก็ให้ห้าแหละตัดห้าออกก็เลยเอาศูนย์เด่นศูนย์มาใส่นี่แหละเด่นสามตัวที่จะให้ในงวดนี้นะครับสามตัวสามชุดนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้าร้อยนะครับ แปดสองสองแล้วก็หก แปดแปดนะครับสามตัวในชุดแรกนะครับอ่าเลขวันพระหวยเบิ้ลนะเลขเบิ้ลเลขหามหรือเปล่านะหากินง่ายๆเนาะ ผู้แถวแถวบ้านเพิ่นบอกนะครับนะเออเลขวันพระนี่ไม่ออกเลขเบิ้ลเลขหามตัวนะฮะลองดูแล้วกันนะครับเนาะพระนี้จะมาไหมนะครับหรือจะเป็นในอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะมาก็จะเป็นที่ในสอง สองแปดหกนะครับแล้วก็แปดหนึ่งศูนย์เก้าสาม ศูนย์นะครับสามตัวสามชุดเนาะก็ขอให้โชคดีนะครับสามตัวแตกเลยแล้วกันนะ อ่าแตกนะยิ่งจกทักแล้วนะครับแสดงว่าจะมานะครับเนาะเออมาเด้อมาเด้อมาเด้อนะครับงวดที่แล้วฉิดเฉียดแบบหน้าหวาดเสียวน่าเสียดายนะวันนี้ก็ขอให้มาตรงๆแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะครับถ้าไม่ชอบชุดนี้ก็ไปเอาสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวนะครับเนาะผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ